อันนี้คือผลิตภัณฑ์ขจัดกลิ่นอับเสื้อผ้าจาก สารสกัดเปลือกส้มโอ
ใช่
มันเป็นยังไงครับเนี่ย
ตัวนี้นะคะเราจะใช้ผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะคะเราจะใช้เปลือกส้มโอแล้วก็จะมีกล้วยไม้มาเสริมด้วยค่ะของเราจะเป็นผลิตภัณฑ์2ชนิดค่ะในแพ็คค่ะ จะมีผลิตภัณฑ์สเปรย์ฉีดผ้าและผลิตภัณฑ์น้ำซักผ้าค่ะฉีดน้ำ
อือ
ครูลองดม
อะไรนะซักผ้ากับอะไรนะ
ฉีดผ้า
ซักผ้ากับฉีดผ้าค่ะ
ฉีด เวลารีดอ่ะ
ใช่ค่ะ
ฉีดกลิ่นอับเป็นแบบกลิ่นอับ
ไม่ค่ะฉีดกลิ่นอับในตู้ค่ะ
อ๋อกินอับ
ใช่
ใช่
ครูจะลองดมกลิ่นนะคะ
มีลองว่าอันนี้เดี๋ยวลำบากเธอแกะใหม่เอาอันนี้ด้วยอันนี้นะ
ใช่ค่ะตัวนี้จะช่วยขจัดกลิ่นอับเสื้อผ้าได้
มันก็ไม่ได้กินส้มโอเท่าไหร่นะมันก็
เพราะว่าถ้าส้มโอจะเป็นตัวน้ำยาซักผ้าค่ะแต่ว่าสเปรย์ฉีดผ้าของเราจะมีตัวเสริมหลักก็จะเป็นกล้วยไม้
เราจะเน้นไปทางกลิ่นของกล้วยไม้มากกว่า
ใช่ค่ะ
อ๋อเน้นไปทางกล้วยไม้
ใช่ค่ะ
ก็คือ ปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยค่ะใช้สารสกัดจากธรรมชาติหมดเลย
มีส่วนผสมอะไรพอจะบอกแล้ว
จะมีตัวนี้ค่ะจะเป็นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อแล้วก็ช่วยกระจายกลิ่นให้หอมติดนานขึ้น
อือฮึแอลกอฮอล์
แล้วก็จะมีตัวเบกกิ้งโซดาค่ะ
เบกกิ้งโซดา
ใช่ค่ะแล้วอันนี้ก็จะเป็นสารสกัดที่เราสกัดกันเองค่ะตัวนี้จะเป็นกลิ่นส้มโอกับกลิ่นกล้วยไม้ค่ะ
เมื่อกี้ส่วนผสมรู้แล้ว ของเรานี่มาจากวิทยาลัยอะไรนะ
อาชีวศึกษานครปฐมค่ะสาขาวิชาการโรงแรม
อ๋อ ส้มโอเยอะ
ใช่
ส้มโอเยอะทีเนี้ยไอเนี่ยเราใช้แค่เปลือกมันจะไม่ได้
ใช่ค่ะเราจะไปซื้อเปลือกจากพ่อค้าแม่ค้าในตลาดชุมชนมาอีกทีหารายได้ให้เขาแล้วเราก็จะไม่เสียต้นทุนการผลิตเยอะมากด้วย
ใช่
เพราะว่าเป็นของเหลือที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว
ใช่เพราะว่าเขาก็จะทิ้งอยู่แล้วแล้วก็ไปขอซื้อส่วนนั้นของเขามาเขาก็จะได้เงินรายได้ด้วยแล้วก็ลดต้นทุนการผลิตด้วย
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ใช่
อันนี้
ค่ะ
ไม่ได้แยกขายขายเป็นคู่
ใช่ค่ะ
เป็นคู่นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
เป็นคู่ราคาจะอยู่ที่248บาทค่ะ
248
ใช่ค่ะแต่มีโปร
ใช่ค่ะแต่ถ้าเป็นขวดจะอยู่ที่อันนี้จะเป็นขวดละ159ค่ะตัวนี้จะเป็นขวดละ89บาทค่ะ
อืม คือในท้องตลาดทั่วไปที่เขาขายอะราคาประมาณเท่าไหร่ เราดีกว่าเขาหรือว่า เราปลอดภัยหรือมีข้อดีกว่าเขาไง
ก็คือของเขาหนูไม่แน่ใจว่าจะมีสารเคมีหรือเปล่าแต่ของเราเรารับประกันเลยว่าเราใช้สารสกัดจากธรรมชาติปลอดภัยไม่มีสารเคมีแน่นอนค่ะ
อะไรบ้าง ครูจะเชื่อได้ไงว่าปลอดภัยมีใบ ทดสอบประสิทธิภาพที่ไหนมั้ง สมมติว่าใช้แล้วผื่นไม่ขึ้น
ก็ในส่วนของ
ครูจะมั่นใจได้ไงมีใบอะไรไหม
อันนั้นเราก็ยังไม่มีค่ะ
อยู่ในขั้นตอนการไอ้นั่นอยู่
ใช่แต่ว่ารูปการผลิตอะไรหนูไม่รู้ เพราะว่าหนูไม่มีสารเคมีแน่นอนหนูใช้ของในครัวเรือนในธรรมชาติหมด
เพราะว่า ครับ ซึ่งขั้นตอนนั้นมันก็ใช้เงินเหมือนกันนะในการตรวจสอบ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องค่อยๆทำไป โอเคแต่ว่าไอเดียโอเคดีแล้ว
ใช่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับน้องจากวิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐมแผนกอะไรนะการโรงแรม
การโรงแรมค่ะ